สวัสดีครับ เจรจาออนทัวร์ในวันนี้กับภารกิจของพวกเรากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ในการลงพื้นที่พบปะพี่น้องเกษตรกรและผู้ประกอบการกาแฟไทยในจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงการสัมมนาให้ความรู้เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการในการขยายการส่งออก โดยใช้ประโยชน์จาก FTA เพื่อก้าวเข้าสู่การค้าเสรีที่กำลังจะเกิดขึ้น ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ตามผมมาเลยครับ และก่อนจะถึงเวลาของการสัมมนาให้ความรู้ เราขอพาทุกท่านมาลงพื้นที่เพื่อสำรวจความพร้อมและศักยภาพของผู้ประกอบการกาแฟไทยในจังหวัดเชียงใหม่ กันที่ศูนย์การเรียนรู้ครบวงจร กาแฟชาวไทยภูเขาฮิลคอฟซึ่งที่นี่ถือเป็นต้นแบบของการทำธุรกิจกาแฟที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำถือเป็นจุดแข็งให้กับผู้ประกอบการกาแฟไทยในการส่งออกไปยังต่างประเทศ และตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรติจากคุณนฤมลทักษะอุดมนะครับ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทฮิลคอฟจำกัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ถือเป็นต้นแบบในการทำธุรกิจกาแฟตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำครับ อยากให้คุณปุ่นนะครับช่วยอธิบายถึงจุดกำเนิดของการทำธุรกิจกาแฟนี้ครับ
ต้องบอกว่าบริษัทนั้นเดินอยู่ในอุตสาหกรรมกาแฟเนี่ยมาทั้งหมด 48 ปีนะคะ การทำธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยไปให้ความรู้ความเข้าใจในการที่จะพัฒนาคุณภาพกาแฟ เลือกสายพันธุ์กาแฟ ส่งเสริมต้นกล้าที่มีความแข็งแรง พื้นที่ที่เหมาะสมตั้งแต่ในพื้นที่ปลูกเลย แล้วก็ ทำงานกับเกษตรกร เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการซื้อคืนมา แปรรูปในระบบอุตสาหกรรม หลังจากที่แปรรูปแล้วเนี่ยเราก็นำกาแฟนั้นนำเสนอต่อตลาดสำหรับตรงปลายน้ำเนี่ยเราก็คุยกับลูกค้าค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าผู้เปิดร้านกาแฟ หรือว่าคนที่ดื่มกินตามบ้าน เราก็จะคุยกับเขาว่าจริงๆเขาต้องการรสชาติแบบไหน แล้วเรามีตัวไหนให้เลือกบ้าง แล้วเรามีของดีอะไรแต่ละ origin แต่ละเทคนิคของการแปรรูปหรือว่าการคั่วกาแฟเนี่ยมีรสชาติใหม่ๆ เอามานำเสนอเขายังไง ซึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การสนับสนุนเรื่องของการขายสินค้า แต่เราเอาข้อมูลความต้องการจากปลายน้ำเนี่ยย้อนกลับไปที่ต้นน้ำด้วย แล้วก็ให้ต้นน้ำเนี่ยมีการพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพต่างๆ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราทำแล้วทำอย่างจริงจังมาโดยตลอดนะคะ ก็คือว่านับจากวันแรกที่ส่งเสริมปลูกกาแฟแล้วก็ขายเมล็ดกาแฟไทยจากรุ่นพ่อเนี่ยพอมาถึงรุ่นลูก รุ่นลูกเองก็ยังคงยืนอยู่บนหลักการของการซื้อกาแฟไทย แล้วก็จำหน่ายกาแฟไทย นอกจากเรื่องราวของกาแฟแล้วนะคะ ในการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งสำคัญมากเราเป็นอุตสาหกรรมที่แปรรูปกาแฟตั้งแต่ต้นน้ำเราก็จะมี ขยะนะคะ มีของเหลือทิ้งออกมาจากอุตสาหกรรมต่างๆนะคะฮิลคอฟเรียนรู้การใช้ทรัพยากรเกษตรเหล่านั้นนะคะ จนหมดแล้วก็ทำโรงงานที่เป็น Zero Waste แท้ๆ เป็นต้นแบบอันนึงได้เลย เราเปิดให้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็มาดูงาน
และตอนนี้ก็ถึงเวลาของการสัมมนาให้ความรู้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการกาแฟไทยในการใช้ประโยชน์จาก FTA เพื่อเป็นการสร้างแต้มต่อในการส่งออก ซึ่งในวันนี้ทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ และหน่วยงานในเครือกระทรวงพาณิชย์และภาคเอกชน ได้ผนึกกำลังมาให้ความรู้กันถึงที่นี่ บรรยากาศภายในงานสัมมนาจะเป็นอย่างไรนั้น ตามผมมาเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับคุณวารีสดประเสริฐนะครับ ท่านเป็นนายกสมาคมกาแฟไทยครับ สวัสดีครับ คุณวารีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับในตอนนี้ภาพรวมของกาแฟไทยมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างครับ
จริงๆสำหรับกาแฟไทยแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าตลาดกาแฟผู้บริโภคกาแฟไทยเนี่ยนะคะในประเทศไทยเนี่ยเราโตขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็ยังมีpotential ที่จะโตต่อไปนะคะเราจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นน้ำของเราคือเกษตรกรของเราอะนะคะเรามีทักษะความสามารถในการปลูกกาแฟเขาเข้าใจเรื่องปลูกกาแฟเป็นอย่างดี แล้วเขาก็มีทักษะที่ดีนะคะประสบการณ์เนี่ยบอกเราว่าตั้งแต่สมัยที่เราเริ่มปลูกกาแฟด้วยซ้ำไปนะคะเรายังสามารถที่จะทำกาแฟที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดในสมัยโน้นได้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรของเราก็ทำได้นะคะและทำได้ดีด้วย เพียงแต่ว่าเราต้องให้ข้อมูลเขาให้ชัดเจนว่าตลาดตอนนี้ต้องการคุณภาพกาแฟแบบไหนอย่างไร ในส่วนของผู้ประกอบการซึ่งเป็นกลางน้ำนะคะที่จะคั่วแล้วก็แปรรูปกาแฟ เราคิดว่าทักษะความสามารถของเราเนี่ย ไม่ย่อยกว่าใครเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะเรื่องของ เทคโนโลยีหรือว่า innovation หรือ creative mind ของพวกเราเนี่ยเราคิดว่า เราเป็นหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะแข่งขันกับพวกเขาได้
และตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับเจ้าหน้าที่จากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับพี่นิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับได้มามอบความรู้ให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการกาแฟไทยอย่างไรบ้างครับ
วันนี้กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆในกระทรวงพาณิชย์นะคะ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับความตกลง FTA จำนวน 13 ฉบับที่ไทยเป็นภาคี เป็นที่ทราบกันนะคะว่าสินค้ากาแฟนะคะ ตอนนี้มีความต้องการเพิ่มมากขึ้น ผู้แทนจากกรมการค้าต่างประเทศนะคะ ก็ได้นำเสนอวิธีการที่จะนำเข้าหรือส่งออกสินค้ากาแฟหรือผลิตภัณฑ์นะคะ ผู้แทนจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็ได้มาแนะนำว่าเราจะจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สำหรับสินค้ากาแฟเนี่ยอย่างไร ส่วนกรมเจรจาเองเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะที่ผู้ประกอบการและเกษตรกรเนี่ยจะใช้เป็นประโยชน์ตรงนี้ได้นะคะในการส่งออกสินค้านี้ค่ะ
สำหรับตัวผู้ประกอบการและเกษตรกรต้องรับมือยังไงกับการค้าเสรีที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
สำคัญที่สุดก็คือคุณภาพของสินค้าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การปลูกนะคะแล้วก็ดูแลเมล็ดกาแฟไปตลอดจนถึงการคั่วแล้วก็กระบวนการต่างๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรจะละเลยไม่ได้เลยแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยก็แน่นอนที่สุดมีความต้องการที่จะให้มีวัตถุดิบนะคะที่มีคุณภาพที่สูงนะคะเพื่อที่จะ
ครับ
ขายหรือว่าส่งออกเนี่ยได้ราคาดีค่ะ
วันนี้ผมขอขอบคุณพี่นิวมากๆนะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะครับจากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศครับขอบคุณมากๆครับพี่นิว
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับจากการสัมมนาในวันนี้ก็ทำให้เรารู้ถึงสถานการณ์นะครับว่า ในการแข่งขันของตลาดกาแฟเนี่ยเราต้องมีการปรับตัวนะครับอาจารย์แต่ละท่านเขาก็มาให้ความรู้ของเราในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพกาแฟหรือว่าการส่งเสริมนะครับในด้านต่างๆนะครับทำให้เกษตรกรมีความรู้ที่กว้างขวางมากขึ้นให้เรารู้เท่าทันทำให้เรารู้ว่า FTA คืออะไรต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ได้เชิญมาร่วมในการสัมมนาในครั้งนี้
การที่ให้โอกาสกับเกษตรกรนะครับที่แทบจะไม่เคยได้รับรู้ว่าการเคลื่อนไหวของตลาดเป็นยังไงนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ให้เราเรียนรู้เราก็ได้รับถึงขบวนการ ในการเดินตลาดนะครับ
จากการลงพื้นที่ในวันนี้ทำให้เราได้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมของเกษตรกรและผู้ประกอบการกาแฟไทย ในการสร้างสรรค์สินค้าที่มีคุณภาพ ถือเป็นจุดแข็งในการส่งออกและใช้ประโยชน์จากการทำ FTA เพื่อเป็นการสร้างแต้มต่อในการทำธุรกิจครับ และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมดีๆของพวกเรากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ในการลงพื้นที่สัญจรเพื่อให้ความรู้กับพี่น้องทั่วประเทศ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน และทำกิจกรรมดีๆอะไร อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ